แปลงนี้เป็นแปลงนาพร้อมสระ1ลูกนะครับ นี่เลยนะครับ ขายยกแปลงเนี่ย2ไร่2งาน 35 ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายไร่ละ 180,000 บาทนะครับ ยกแปลงเนี่ย 460,000 บาทนะครับ เส้นทางเนี่ยเป็นทางลาดยางเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ที่เป็นพุ่มไม้นู่นนะครับ ไฟฟ้าไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นสำนักสงฆ์ถ้าเลยไปเนี่ยไป ตำบลรางสาลี่ครับ ไปอบต.รางสาลี่เนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับ ไฟเนี่ยมาสุดตรงนี้เอง นะครับ ประมาณ120 เมตรนะครับ มาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้เลย ส่วนทางด้านนี้นะครับ ไปตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ประมาณ7กิโลนะครับ ไปเส้นนี้เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ดินกันเลยดีกว่า นะครับ นี่ สระเขาเนี่ยนะครับ เขาขุดไว้นะประมาณ1ไร่ ที่เหลือก็ประมาณ1ไร่กว่าๆเป็นแปลงนา1ไร่2งาน35ตารางวานะครับ โดยประมาณนั้น จะเป็นแปลงนา นาตรงนี้นะครับ เป็นนาดอน เป็นนาปีครับ ไว้ปลูกข้าวเอาไว้กินกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบข้างของแปลงที่ดินแปลงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้มันเปลี่ยวเลยนะครับ บ้านคนไม่มีเลยนะครับเนี่ย นะครับ รู้สึกจะค่อนข้างไกล แล้วส่วนแปลงที่ดินนี้นะครับ ดินเขาก็จะออกเป็น ดินลูกรัง นะครับ ออกจะเป็นดินลูกรังเนี่ยนะครับเนี่ย จุดหลักเขตน่ะทางซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าแปลงที่ดินเนี่ย ก็จะริมสระน่ะไปเลยตามต้นยูคาลิปตัสไปน่ะสุดปลายที่พอดีเลยครับนั่นน่ะนี่แล้วส่วนขวามือก็จะเป็นแปลงนาแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยครับหน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ57นะครับซ้ายขวาลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ67ส่วนทิศนะครับ ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเป็นทิศตะวันตกทิศตะวันออกอยู่ทางสาธารณประโยชน์นะครับ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทิศใต้ รอบๆข้างเนี่ย ออกโล่งๆหมดเลยนะครับเป็นที่นาซะส่วนใหญ่ตรงนี้ ในนาเขามีน้ำขังด้วยนะครับนี่ เขาทำนา นะครับส่วนด้านขวามือ นี่นะครับ จะให้ดูน้ำ นู่นนะครับ เขาก็จะเป็นดินลูกรัง นี่ด้านหลังที่ดิน ของแปลงนี้นะครับ แปลงนี้จะมี สระน้ำกับทุ่งนาเนี่ยครับ นู่นเห็นเป็นพุ่มไม้นู่นนะครับ นู่นนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมห่างจากเนี่ย120 เมตรครับไฟฟ้าประปาสุดตรงนั้นส่วนด้านหลังนะครับก็จะออกโล่งๆแบบนี้ครับผม เห็นไกลๆเนี่ยเห็นภูเขาเห็น ทิวทัศน์ ล้อมรอบเลยนะครับ ส่วนแท้งประปานี่อยู่ตรงนี้นั่นคือหมู่บ้านนะครับ ก็เห็นจากตรงนี้ก็ประมาณสัก 400 เมตรได้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ชายภูเขาเนี่ยที่เห็นนะครับ เห็นไหม จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ก็ไกลพอประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับ เนี่ยทางนั้นเลยเพื่อนบ้านทางนั้นทั้งหมดเลยนะครับนี่ ส่วน นี่ด้านหลังเราครับ มาสุดตรงต้นยูคาเนี่ยครับ นี่ครับเนี่ยจะวาดออกมาจากตรงนี้ประมาณสัก 20 เมตร ถึงแปลงนาของเพื่อนบ้านเนี่ยครับ ของเพื่อนบ้านก็มีน้ำนะครับนี่ เราก็วาดไปอย่างเงี้ยครับ โอเคสนใจแปลงนี้ก็ โทรมาพูดคุยสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ